เอยโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Clicker Simulator กลับมาอีกครั้งสำหรับเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วผมได้ทำการ challenge กับท่านผู้ชมไว้ว่าถ้าคลิป อี พี ที่หนึ่งเนี่ยมีการกดไลค์ถึง สองพันห้าร้อย ไลค์เนี่ยผมจะทำการมาซื้อหรือว่ามาเหมา game pass แนวเปิดไข่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Lucky Super Lucky เปิดไข่ไวขึ้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะสอยให้หมดในคลิปนี้เลยอ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาหวดในเรื่องของ game pass ให้ครบเลยทีเดียวดีกว่านะซึ่งผมคิดว่าผมมาซื้อหน้าเว็บไซต์ดีกว่านะครับผมว่ามันน่าจะไวกว่านั่นแหละเริ่มจาก Triple Open หรือว่าเปิดไข่ได้พร้อมกันถึงสามฟองราคาเจ็ดร้อย Robux อ่ะจัดมาหนึ่งครับ Simple แบบน่ารักน่ารักครับแล้วก็ Auto Open หรือว่าเปิดไข่ไวขึ้นราคาหนึ่งร้อย Robux นั่นเองนะอ่ะจัดมาครับแล้วก็ถัดไปครับเป็น Lucky ราคาสามร้อย Robux น่ารักน่ารักเหมือนกันนะราคาแบบนี้แล้วราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ Super Lucky ครับราคา หนึ่งพัน Robux คือมันมันก็แพงแหละท่านผู้ชมฮะแต่ก็ต้องซื้อตามที่ challenge กับท่านผู้ชมไว้ฮะเรียบร้อยครับแล้วก็นี้เป็นในเรื่องของช่องเก็บของนะราคา เก้าสิบเก้า Robux อันนี้เป็นแบบว่าช่องเล็กๆท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดเราอยากได้ช่องใหญ่อยู่นี่ครับซูเปอร์ช่องเก็บของราคา สามร้อยหกสิบ Robux อ่าแล้วก็นี่เป็นประตู teleport ครับผมซื้อเผื่อไปเลยแล้วกันนะราคาสองร้อย Robux เท่านั้นเองโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ผมน่าจะเหมา game pass ที่ map นี้มันมีทั้งหมดและเหลือแค่ตัวละครที่ต้องใช้ Robux ในการเปิดหรือใช้ Robux ในการซื้อเท่านั้นแหละแล้วก็ลืมบอกไปว่าในคลิปนี้เขาได้ทำการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันท่านผู้ชมฮะตอนนี้มีคูณสองคลิกเป็นอีเวนต์อยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะและนี่คือที่สุดของร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ของประเทศไทย
Nani?
ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงร้าน Maru Shop ร้านที่จะตอบโจทย์คุณได้ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี พี เท่านี้ไม่พอยังมีบริการขายผลไม้และ game pass แบบต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star King Legacy ถ้าน้องอยากดูคลิปดีๆก็ดูช่อง BennySz แต่ถ้าน้องอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปร้าน Maru Shop ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์โอเคกลับมาในเกมอีกรอบหนึ่งมาดูมิโดริยะหรือว่าเดกุของผมก่อนท่านผู้ชมฮะตอนนี้โซเอาหรือว่าขายออกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวนะทำไมมันติดลบสองมาเนี่ย ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเจ้ามิโดริยะที่ผมมีอยู่เนี่ยมันมี limited บนโลกใบนี้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบตัวท่านผู้ชมฮะตามที่มันบอกเลยว่าเจ็ดร้อยห้าสิบตัวนี่คือ limited ของแท้ซึ่งในคลิปนี้เขาอัปเดตมาหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างก็คือบอสท่านผู้ชมฮะบอสอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมในคลิปที่แล้วไม่มีและเขาเพิ่มไข่บอสเข้ามาด้วยนะฮะเราต้องใช้ในเรื่องของค่าเงินใหม่ท่านผู้ชมฮะ shard นะครับซึ่งไข่นี้ราคาสิบ shard ท่านผู้ชมฮะน่าสนใจแต่เดี๋ยวนะเอ่ออันนี้คือสิ่งที่ผมสนใจท่านผู้ชมมันน่าจะมีทุกดินแดนไหมอะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรอบอสมัน spawn สักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เหลือยี่สิบวิคือเดี๋ยวนะ game pass teleport ที่ผมซื้อไปเนี่ยมันอยู่ไหนท่านผู้ชมฮะเอ่ออันนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนะเราก็ต้องเดินมาตรงนี้อยู่ดีเหรอ What เดี๋ยวไหนลองมาที่ดินแดนนี้ดูนะ เพราะว่าเราปลดล็อกไปแล้ว อ่ะ ดูซิว่าดินแดนนี้มีบอสหรือเปล่า ดินแดนนี้มา เอ้ย มีท่านผู้ชมฮะ ฟีสเตอร์เลือด
Try me, bitch.
โอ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 เลือด ห้าสิบ เอส เอ็กซ์ ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ลองโจมตีดูว่า
そうか。
What one shot ท่านผู้ชมฮะ one shot one kill man ซึ่งผมได้เรื่องของ shard มาพอดีกับราคาไข่พอดีเป๊ะเลยท่านผู้ชมฮะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เฮ้ย เดี๋ยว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 นะทำไมผม one shot ได้ท่านผู้ชมฮะ หรือเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเซตนี้มัน โอ พี มากๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชมฮะ มันวัดจากอะไรวะ เดี๋ยวขอไปดินแดนอื่นก่อน ดินแดนอื่นก็มีให้เราปลดล็อกนะ อ่า มาดินแดนนี้ดูดินแดนไททัน ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด น่าจะมีบอสไททันท่านผู้ชมฮะ บอสไททัน where are you man โอ้ เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ ดินแดนไททันไม่มีบอสให้เราตี เฮ้ย เดี๋ยวนะ บางดินแดนมันก็ไม่มีอะไรงี้เหรอ อ่า งั้นลงไปดินแดนอื่นดู ดินแดนฮีโร่คาเดเมียครับ อันนี้เป็นดินแดนล่าสุดที่ผมปลดล็อกได้นอกรอบนะครับ และดินแดนนี้ ดินแดนนี้ โอโอ เดี๋ยว ดินแดนนี้ก็ไม่มีเหมือนกันท่านผู้ชมฮะ มีแต่เรื่องการอัปเกรด อ่ะ อัปเกรดสักหน่อยแล้วกัน แสดงว่าบอสเนี่ยมันแล้วแต่ดินแดนท่านผู้ชมฮะ แสดงว่าดินแดนฟรีสเตอร์เนี่ยเป็นดินแดนที่ผมน่าจะฟาร์มได้ดีที่สุดถูกไหม แต่ผมก็สามารถที่จะฟาร์มแบบ one shot ได้ท่านผู้ชมฮะ และดูไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะฟรีสเตอร์ ไหนไหนๆกลับมาอีกรอบหนึ่ง ดูดีท่านผู้ชมฮะเลือดมันมีอยู่ที่ ห้าสิบ เอส เอ็กซ์ นะครับ ลองตีอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ย คือมันสามารถที่จะ one shot ได้ท่านผู้ชม มันมันก็ดีแหละท่านผู้ชมฮะ แต่มันไวไปนิดหนึ่งนะ ไหนๆก็ไหนๆท่านผู้ชมฮะ เรามาลองเปิดเจ้าไข่ฟรีสเตอร์สตาร์ดีกว่าท่านผู้ชมฮะ ซึ่งต้องใช้ในเรื่องของค่า shard เนี่ย อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยนะ อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมมี budget แค่สองฟองนี่ อ่ะลองเปิดมาสักหนึ่งฟองดูซิว่า ตัวอีหยังวะ <laughs> เดี๋ยวนะตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่มันผมจำชื่อมันไม่ได้แต่แต่มันไม่มันไม่โหดอ่ะมันไม่โหดเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะโอเคไปอีกหนึ่งฟอง what เดี๋ยว จริงๆมันต้องตีบอสหนึ่งรอบแล้วได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ดู status ก่อน status เป็นยังไงบ้าง status ว้าว status คูณในเรื่องของค่าคลิกอยู่ที่
Impressive.
ห้าสิบสอง ล้าน แล้วก็คูณเย็นอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านท่านผู้ชมฮะถือว่า god เลยแหละ <laughs> นะท่านผู้ชมฮะถือว่า god ใช้ได้นะครับอ่ะลองตีอีกรอบหนึ่ง และเราได้ shard ไปเรียบร้อย แล้วก็ลองกดเปิดดูได้ตัวอย่างมา อันนี้มันไม่ได้อยู่ในฟรีสเตอร์นี่มาไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ คือมันไม่มีให้ซื้อค่า shard เหรอ อยากซื้อ shard มากๆเลยครับตอนนี้ แต่มันซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมฮะ แอบเซ็งแอบเซ็ง คือผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันยังไม่ค่อย โอ พี สักเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวนะสแตนซิตี้โอ้โห ดินแดนโจโจ้แน่นอนท่านผู้ชมฮะ ปลดล็อกไม่ได้นะ มันต้องใช้ถึง สิบ C เลยเหรอ หรือว่า หนึ่ง หนึ่ง ดิท่านผู้ชมฮะ นี่คือเลขหนึ่ง หนึ่ง โอ ซี ก็ง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มให้มีสักหนึ่ง โอ ซี เพื่อที่จะไปดินแดนโจโจ้หน่อยแล้วกันนะ คือดินแดนโจโจ้น่าจะเฟี้ยวแหละ ถ้าให้ผมเดานะ ผมปิด auto rebirth ละกันท่านผู้ชมฮะ เพื่อที่จะสะสมคลิกให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ในคลิปนี้นะ ผมมีในเรื่องของ booster คูณสองคลิกอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีเวนต์คูณสองคลิกนะฮะ รวมเป็นคูณสี่แล้ว และดินแดนที่ผมอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ มันคูณแปดคลิกนะครับ คือตอนนี้มันคูณแบบ สิบสอง เลยนะ แต่ดูในเรื่องของหน่วยที่มันขึ้นดิท่านผู้ชมฮะ มันก็ยังดูไม่ค่อยจะ โอ พี สักเท่าไหร่เลย <laughs> นะ เอาจริงๆไหมมันดูไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราเอาเงินมาอัปเกรดสักหน่อยแล้วกัน อัปเกรดในเรื่องของโอกาสติดคริมาเลย แล้วก็อ่าแล้วก็เงินหมดท่านผู้ชมฮะ ไหนลองเปิดเจ้าไข่ฟองนี้มาหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมฮะ เป็นในเรื่องของไข่ My Hero Academia นะครับอาลองเปิดมาสัก สาม ฟอง และก็ลืมบอกไปครับว่าตอนนี้เขาเอาอีเวนต์คูณห้า luck ออกแล้วนะครับ แต่ได้ legend มา แต่ว่าการที่เราได้ legend มาเนี่ย มันก็ต้องมาวัดอีกว่าเราได้ legend หนึ่งดาว สอง ดาว สาม ดาวถูกไหมแต่ว่าเจ้า map นี้นะครับมีในเรื่องของระดับ mythic ด้วยท่านผู้ชมฮะผมเอ้าเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าไม่เคยเปิดได้ระดับ mythic ท่านผู้ชมฮะ แต่ผมเปิดได้แล้ว โอกาสออก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมไหนขอดูในเรื่องของ status หน่อยสิ status ครับ อยู่นี่ท่านผู้ชมฮะ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดไปเทียบกับเจ้าตัวนี้ ก็ไม่ไหวอยู่ดีอะ limited มันคูณ เก้าร้อย ล้านท่านผู้ชมฮะ โอเค เราเปลี่ยนเซตสัตว์เลี้ยงกันนิดหนึ่งอ่า Equip Base ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูเท่ขึ้นเยอะอ่ะ เปิดเพิ่ม เปิดเพิ่ม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมมีหน่วย โอ ซี เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาปลดล็อกดินแดนโจโจนะฮะ ซึ่งดินแดนนี้ผมว่ามันน่าจะมี stand เฟี้ยวๆเจ๋งๆ ให้ผมได้ปลดล็อกแน่นอนนะฮะ มา เรียบร้อยครับ แล้วก็ถัดไปเห็นแวบๆเมื่อกี้ หน่วย โอ ซี เหรอ และดินแดนนี้ไม่มีบอสอีกแล้วว่าเซ็งจังเลย แต่ว่ามันมีในเรื่องของบิซาสตาร์อยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ คือราคา สองร้อย Robux สำหรับเจ้าไข่แนว Robux อ่ะ คือผมจะเปิดดีไหม ใจมันแอบหวั่นว่า เอ้ย มันมันจะไม่คุ้มหรือเปล่านะ โอเคท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มในเรื่องของไข่ All Star ดูสักหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งมันใช้คลิกสุ่มอยู่ที่ ห้าสิบ เอส พี เฮ้ย แล้วตอนนี้ผมเพิ่งมีอยู่ สี่ร้อย โอเค โอเค เปิดมาสักหน่อยแล้วกัน มับเขาให้ได้แลมาถามจริงเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว legend ก็ได้ไอ้หนุ่ม
Nope.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถามจริงเถอะ เดี๋ยวนะทำไม game pass มันไม่ค่อยจะอู้อู้อู้
油断しちゃダメだよ。
เดี๋ยว ระดับ rare คูณ หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านคลิกเหรอ บ้าไปแล้วท่านผู้ชมฮะ แต่ว่ามันเป็นแบบ สาม ดาว คือ โอ้โห จะ สาม ดาว สอง ดาวมันก็ห่างกันไม่ค่อยเยอะนะ โอเค ลองสุ่มไข่แบบ Robux มาหน่อยละกันท่านผู้ชมราคา สองร้อย Robux นะฮะ ดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้ามันคุ้มเดี๋ยวอาจจะเปิดแบบรัวๆนะครับ และเราได้อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอย่างว่า อุ้ยแต่ สาม ดาวท่านผู้ชมฮะ น่าจะคุ้ม ได้เจ้าตัว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มา ขอดู status หน่อย ขอเบิ่งหน่อยเด้อ คูณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านท่านผู้ชมฮะ แซงเจ้าตัวมิโดริยะผมไปแล้ว Limited limited กู <laughs> ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะขอแค่คูณเยอะก็พอครับเท่แต่แดกไม่ได้นะฮะเจ้าแบบนี้โอ้ดูดิโคตรตึงอะครับน้องๆไหนๆก็ไหนๆท่านผู้ชมฮะในเมื่อมันจะคูณเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยนะก็จัดให้มันครบสักแปดตัวไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะมาแปดตัวโอ้โอ้ my Robux bro <laughs> โอเคตัวละสองร้อย Robux คือจะดีมากถ้าเกิดได้เจ้าตัว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับอ่าได้เจ้าตัวเดิมโอ้แต่ได้แบบสามดาวเหมือนมันจะการันตีสามดาวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชมฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราจะซื้อแบบว่านะเราไม่คิดเยอะฮะท่านผู้ชมมาห้าดาว ไม่ใช่ห้าดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ what เดี๋ยวหนึ่งดาวท่านผู้ชมฮะมันไม่ได้การันตีท่านผู้ชมฮะโอ้โหแล้ว status ค่อนข้างห่างกันอยู่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราซื้อมากี่ตัวละหนึ่ง สอง สามมาสามตัวแล้วเลขห้าเราขอแค่ตัว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอท่านผู้ชมฮะขอเยอะไปหรือเปล่าแต่ว่าเราซื้อ game pass lucky มันมาแล้วไงท่านผู้ชมฮะมันควรที่จะ
Nope.
ให้ผมได้แล้วนะท่านผู้ชม โอเคตัวที่ห้าครับต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละนะถ้าไม่มานี่ผมปวดเฮดเลยนะครับปวดเฮดเลยนะมาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม Legendary หนึ่งดาวโอ้ตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอโอ้ตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนขอดู status หน่อย
Oh, shit!
status คูณ หนึ่งจุดห้า บี คลิกและคูณเย็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน คูณเย็นผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะคูณคลิกนี่ดิคูณคลิกเยอะมากเฮ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคท่านผู้ชมฮะผมเปิดตอนนี้มาแปดตัวแล้วนะครับซึ่งมันก็ยังดูแบบว่าแบบว่าหน่วย โอ ซี ผมมันก็ยังไม่ได้ขึ้นรัวอะไรขนาดนั้นเลยอ่ะคือแบบมันควรที่จะขึ้นแบบปะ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 ไปดินี่ขนาดว่าซื้อสัตว์เลี้ยงแบบ Robux มาแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันคูณขึ้นมาแบบเยอะมากๆท่านผู้ชมฮะมิโดริยะผมนี่คือกระจอกงอกง่อยไปเลยถ้าเอามาเทียบกับเจ้าตัว Legend ตัวนี้ท่านผู้ชมฮะคูณ หนึ่งจุดห้า บี อ่ะแต่ผมอยากรู้มากเลยไอตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือตัวอีหยังวะคือแบบท่านผู้ชมก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมถึงมันจะไม่ใช่ดินแดนล่าสุดแต่มันก็คือดินแดนที่ผมเพิ่งจะปลดล็อกได้อะขอเถอะขอเถิดนะเราอยากเห็นว่านายคือตัวอะไรเพื่อนมา come on มา โอ้ได้ตัว Legend มาโอ้ยแต่ได้แบบสองดาวโอเค not bad bro อ่ะสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆไม่อีกรอบหนึ่งละเอาสักให้เหลือ ห้าพัน Robux ก็พอนะเอาไว้ทำคลิปหน้าท่านผู้ชมฮะไม่ไหวแล้วเดือนนี้กินมาม่าทั้งเดือนแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นเติม Robux แล้วมาทำคลิปทุกๆคลิปด้วยแล้วกันนะโอเค
A few inches later.
และนี่คือผลพลอยได้จากการเปิดเมื่อตะกี้นี้ท่านผู้ชมฮะที่น่าภูมิใจก็คือเจ้าตัว Legend แบบสองดาวนะครับซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัวหนึ่งดาวแบบเล็กน้อย มากๆฮะท่านผู้ชมใช้คำว่ามากๆเลยนะโอเคมันแลดูจะแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเรามีเจ้าตัวพวกนี้อยู่เดี๋ยวเราลองเอาไปแบบทำเป็นระดับ shiny ดูไหมเออถ้าเกิดไปทำถ้าเกิดไปทำเป็น shiny เนี่ยน่าจะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูกันซึ่งผมจะเอาเจ้าตัว rare จากตู้ Robux มาทำนะครับเพราะว่ามันมีเหลือเกินเนาะเออมันเหลือมาเกินอ่ะมันไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาทำเป็น shiny แล้วกันซึ่งผมมีโควต้าทำได้แค่เจ็ดตัวท่านผู้ชมฮะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะมาท่านผู้ชมฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งผมคาดหวังว่ามันไม่แตกแน่นอนมาถ้าเกิดแตกนะคือแบบกำหมัดไปซัดหน้าเดฟอะ I love you มากๆเลย อ่าโอเคไหนดูหน่อยว่ามันคูณเยอะหรือเปล่านะครับคูณเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดสี่ บี โอ้ว้าวเดี๋ยวคือแบบใช้ได้นะจากประมาณสักเก้าร้อยอ่ะเก้าร้อยกลายมาเป็น หนึ่งจุดสี่ หรือว่าเราควรที่จะไปเปิดไข่โจโจ้แล้วก็ทำมาเป็นระดับโกดีท่านผู้ชมฮะเออน่าสนใจดีอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดไข่โจโจ้แล้วกันนะในคลิปนี้ <laughs> คือเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวสุดท้ายของไข่ฟรีเนี่ยมันไม่ใช่ไข่ฟรีนะแต่ว่าเป็นไข่สายฟรีที่ไม่ต้องใช้ Robux เนี่ยมันคือเจ้าตัวอะไรท่านผู้ชมฮะผมก็ลืมสังเกตว่ามันคือตัวอะไรนะมันโอกาสออกที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกง่ายมากกว่าเจ้าไข่ฟองนี้แน่นอนท่านผู้ชมฮะโอเคมาครับทำการเปิดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะได้เรื่องของ Uncommon Rare มาอันนี้แบบปกติ Basic Basic ครับ <laughs> เดี๋ยว ออกง่ายไปหรือเปล่าโจทาโร่เดี๋ยว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้วท่านผู้ชมฮะซึ่ง status มันคูณ หนึ่งจุดสอง บี คูณเยอะอยู่นะท่านผู้ชมฮะสำหรับสายฟรีอ่ะไข่สายฟรีก็ถือว่าคูณเยอะอยู่นะแต่ว่ามันออกง่ายแบบใจหายไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับออกง่ายก็ดีผมชอบท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดต่อแบบรัวๆเลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามันไปทำเป็นระดับ shiny แล้วก็ลองเป็น golden สักตัวหนึ่งแล้วกันนะในคลิปนี้เออเดี๋ยวผมจะลอง เอ เอฟ เค เปิดไข่สักพักหนึ่งนะครับเอาให้ช่องเก็บของมันเต็มแล้วกันเนาะดูซิว่าดวงเรานั้นจะดีแค่ไหนท่านผู้ชม
Smile, Swing, Sister, Service, Surprise.
Có sang tay viết lên đây lời yêu thương cô gái ấy, mối tình yêu.
ตอนนี้ผมเปิดจน Inventory ผมมันเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีช่องเก็บของอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ ตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตัว โอ้ ซึ่งผลประกอบการค่อนข้างน่าสนใจท่านผู้ชมฮะ ได้เจ้าตัวโจทาโร่เนี่ยมาถึง แปด ตัวเลยท่านผู้ชมฮะ ถือว่าได้มาตามคอนเซปต์ที่แบบอยากจะได้จริงๆนะ คือแบบเราอยากจะได้สัก เจ็ดแปด ตัวและมาทำเป็น shiny ดู โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่เหลือเนี่ยไปทำเป็นระดับ shiny แล้วก็ลองเป็นระดับโกด้วยในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมฮะ ในคลิปนี้เราน่าจะได้ทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้ว มาฮะท่านผู้ชมเราเริ่มจากเจ้าตัวโจทาโร่เลยแล้วกันนะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะสำหรับเจ้าตัวโจทาโร่นะ มา มา โอเค ผมชอบเสียงแบบไมโครเวฟสุดๆเลยนะ
Hello?
เสียงแห่งสวรรค์ดูซิว่า โอ พี แค่ไหนท่านผู้ชมฮะคือจาก หนึ่ง บี กว่าๆถูกไหม หนึ่ง บี กว่าๆจะกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นกลายเป็น หนึ่งจุดแปดเก้า บี ก็ฟังดูโอเคไหมโอเคแหละมั้งโอเคแหละ โอเคแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับไอตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อมันจริงๆนะซึ่งเราจะ confirm แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอท่านผู้ชมฮะอ่ะผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะได้อยู่แล้วนะครับมันน่าจะได้แบบแง้มๆเห็นไหม
Oh my.
Easy man easy อ่ะแล้วก็อีกรอบหนึ่งฮะรอบนี้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเราเล่นกับดวงนิดหนึ่งนะในคลิปนี้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเคบอยซึ่ง status ที่ได้ออกมาท่านผู้ชมฮะเจ้าตัว regen นะ หนึ่งจุดสองเจ็ด บี โอเคก็ถือว่าเอามาใช้งานได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ craft ให้มันเป็น shiny แทบจะทั้งหมด Inventory ผมเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนที่มันมีเกินสัก เจ็ดแปด ตัวขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นระดับ golden หรือว่าระดับโกนั่นเองท่านผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้มันเป็นระดับ shiny ทั้งหมดก่อนแล้วกันนะ
This for the game. Oh, little guy.
โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมทำเป็นระดับ shiny จนแทบจะเกือบหมดแล้วแต่ว่าลองลองดู status ดูเนี่ยไอ้เจ้าตัวที่ผมไม่ได้ทำเนี่ยมันคูณแค่ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านเท่านั้นเองผมก็เลยคิดว่าเอาเจ้าตัว shiny ตัวนี้ละกันมันเป็นระดับ rare ของไข่โจโจ้ที่เปิดมาเนาะมันก็คูณอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านนะท่านผู้ชมฮะมันฟังดูค่อนข้างที่จะโอเคก็เลยคิดว่าเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นระดับโกเลยดีกว่านะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวท่านผู้ชมฮะซึ่งเราจะ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยดีไหมโอเคเดี๋ยวผมลองเสี่ยงดวงเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่ามันติดอยู่แล้วแหละระดับ golden โอเค success man แล้วก็ใหม่
I like this.
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวที่สอง
What's up, fuckers?
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะโอเคท่านผู้ชมฮะบทสรุปว่าการที่จะมาทำเป็น golden นะครับถ้าคุณไม่มีตัวตึงมากๆไม่จำเป็นต้องทำท่านผู้ชมฮะผมแนะนำให้เอาตัวแบบ damage สูงๆแบบอย่างโจทาโร่อย่างเงี้ยให้ครบห้าตัวสิบตัวมาทำก็ว่ากันไปท่านผู้ชมฮะแลดูจะคุ้มค่าและคุ้มเวลามากกว่าอีกนะครับ <laughs> นะลอง Equip Base ดูครับและได้สัตว์เลี้ยงเซตใหม่มาใช้เป็นที่เรียบร้อยไหนขอดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นไงก็หน้าตาดูดีนะหน้าตาดูดีแหละแล้วก็ status ที่เพิ่มขึ้นมาก็คืออย่างน้อยเนี่ยผมได้ใช้สัตว์เลี้ยงที่มันบวกหลัก B ขั้นต่ำนะฮะท่านผู้ชมฮะใช้คำว่าขั้นต่ำเลยนะขั้นต่ำที่ผมใช้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ บี และก็สูงสุดก็คือ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับก็ถือว่ามันเป็นตัวเลขที่ผมนั้นพึงพอใจแล้วกันท่านผู้ชมฮะสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงเซตนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมฮะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็น่าจะอัปเดตดินแดน Hunter เข้ามาท่านผู้ชมฮะเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้บอกราคาว่าราคาเท่าไหร่เนาะในอัปเดตนี้น่าจะอัปเดตดินแดน Hunter X Hunter มาฮะท่านผู้ชมฮะก็คือเจ้าดินแดนสีส้มๆตรงนี้ท่านผู้ชมฮะมันมีชื่อว่าดินแดน Hunter Kingdom แต่น่าจะเป็น Hunter X Hunter ท่านผู้ชมฮะซึ่งต้องใช้ในเรื่องของค่าคลิกเนี่ยปลดล็อกอยู่ที่ ห หนึ่ง เอ็น โอ ซึ่งผมยังไม่มีนะครับ มีไม่ถึงท่านผู้ชมฮะ ส่วนในเรื่องของบอสท่านผู้ชมฮะ บอสเนี่ยมันมีแค่บางดินแดนท่านผู้ชมฮะ บางดินแดนที่เราอยากจะฟาร์มมันก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เราฟาร์มไปเนี่ยได้ shard มาก็จริง แต่ว่า shard เอาไว้เปิดไข่ดินแดนนั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันก็ไม่ โอ พี อ่ะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ โอ พี เนี่ยเราเปิดด้วยค่าคลิกธรรมดาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบอสในอัปเดตครั้งนี้ก็แลดูจะไม่หวือหวาสำหรับผมสักเท่าไหร่นะ ก็ปล่อยซึมไปแล้วกันนะสำหรับเจ้าบอสนะครับ ก็เอาไว้รออัปเดตหน้าแล้วกันท่านผู้ชมฮะว่าเขาจะทำการแก้ในเรื่องของบอส drop อะไรหรือบอสไปทำอะไรให้มันมีประโยชน์มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.